ช่วงนี้เป็นช่วงสนทนาพิเศษนะครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญมาร่วมรายการในหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของการแข่งขันกีฬานะครับเป็นการแข่งขัน ฟิวเรซซิ่งเทพวงศาโมโตครอสแอนด์ไซเคิลครอสครั้งที่1นะครับชิงแชมป์ภาคอีสานตอนล่างเก็บคะแนนสนามที่3ซึ่งครั้งนี้จัดขึ้นที่อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีเราอยู่กับผู้ร่วมรายการทั้งหมด3ท่านด้วยกันนะครับท่านแรกท่านอลงกตแสวงสุขครับนายกเทศมนตรีตำบลเทพวงศาท่านที่2คุณณัฐวุฒิศรีปัดครับผู้ฝึกสอนแล้วก็เป็นอดีตนักแข่งเป็นอดีตแชมป์ด้วยนะครับแล้วก็ท่านที่3ครับคนนี้ยังเป็นเด็กนะครับเป็นเยาวชนครับเป็นรุ่นเยาว์เลยนะครับน้องเด็กชายรัชชานนท์ศรีปัดนะครับนักแข่งรุ่นเยาว์มีดีกรีด้วยนะครับเป็นรองแชมป์ประเทศไทยยังมีอีกท่านหนึ่งนะครับที่มาร่วมรายการด้วยนะครับก็คือคุณจตุรพุทธเพชรชราเวชนะครับก็เป็นนักแข่งอีกคนหนึ่งด้วยตอนนี้แข่งขันเก็บคะแนนสนามที่2จบไปแล้วเขาอยู่เป็นอันดับที่2ของการเก็บคะแนนทั้งหมดนะครับในการชิงแชมป์ภาคอีสานตอนล่างด้วยนะครับสวัสดีครับทั้ง4ท่านครับสวัสดีครับ
ครับ
นะครับการแข่งขันครั้งนี้โอ้โหยิ่งใหญ่อลังการเลยทีเดียวดูจากนะฮะทั้งรถแล้วก็ถ้วยรางวัลครับท่านนายกครับอยากทราบความเป็นมาว่าเป็นยังไงเราทำไมถึงได้มีการจัดการแข่งขันครั้งนี้ขึ้นนะครับ
ครับผม อ๋อครับผมก็ขอบคุณนะครับก็จริงๆแล้ว กีฬาประเภทนี้เนี่ยก็เป็นครั้งแรกของอำเภอเขมราฐนะครับก็ในนามขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจริงๆก็ไม่เคย ดำเนินการในลักษณะแบบนี้ในเขตพื้นที่อำเภอเขมราฐ
ครับ
นะครับก็ได้มีการปรึกษาหารือว่าเราจะมีกิจกรรมกีฬานะครับกีฬาประเภทใหม่ๆอย่างไรบ้างนะครับในพื้นที่อำเภอเขมราฐของเรานะครับก็ได้ปรึกษากับชมรมมอเตอร์คอร์สอิสระนะครับชมรมมอเตอร์คอร์สของอำเภอเขมราฐ
ครับ
นะครับก็ได้มีเป็นจุดเริ่มของโครงการนี้นะครับท้องถิ่นก็จะได้เป็นตัว ส่งเสริมนะครับท้องถิ่นในนามของการส่งเสริมก็เลยเกิดกิจกรรม
ครับ
ฟิวเรสซิ่งเทพวงศา Motocross and Cyclecross ครั้งที่1ขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมาย
ครับ
ใหม่ๆครับของกีฬาอาชีพในพื้นที่อำเภอเขมราฐของเราด้วยนะครับ
ครับ
ก็คิดว่าในอนาคตหรือว่า หลังจากการแข่งขันในครั้งนี้ที่จะเกิดขึ้นในวันที่5นะครับวันที่ 5 เมษายนที่ถึงนี้นะครับก็คงเหลือเวลาอีกไม่หลายวันนะครับก็คิดว่า
ครับ ฮะ
น่าจะส่งผลดีในภาพรวมของอำเภอ
ครับ
นะครับก็ มีประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับเบื้องต้นนะ
ครับผม คือแต่ก่อนนี้เราเคยมีการจัดการแข่งขันขึ้นในระดับไหนบ้างยังไงไหมฮะในพื้นที่ เขมราฐเนี่ย
นะครับสำหรับการแข่งขัน มอเตอร์ไซค์ในลักษณะแบบนี้นะครับที่เป็นกีฬาอาชีพก็มีการแข่งขันกันบ้างนะครับแต่ไม่ถึงกับเป็นการจัด
อืม อืม
เต็มรูปแบบนะครับก็ครั้งนี้ก็นับเป็นครั้งที่1นะครับที่มีการจัดให้เป็นเต็มรูปแบบแล้วก็เป็นลักษณะ
อืม ครับ ครับ
สากล
ครับ
นะครับให้เป็นสากลมากขึ้นนะครับ
เห็นถ้วยรางวัลหลายถ้วยเลยเราแข่งขันกันกี่รุ่นยังไงบ้างครับเนี่ยท่านนายกครับ
ครับสำหรับ โปรแกรมการแข่งขันนะครับที่เรากำหนดตามโปรแกรมนี้ก็
ครับ
มีทั้งหมด 22 รุ่นการแข่งขันนะครับก็ทั้ง
อืม
มือสมัครเล่นมืออาชีพซึ่งในส่วนของรายละเอียดของรุ่นต่างๆนี้ก็คงต้องให้ ผู้ที่ชำนาญในเรื่องนี้นะครับเป็นผู้อธิบายในประเด็นนี้ครับ
ครับ ครับ เรามองไปถึงคุณณัฐวุฒิทันทีนะครับ
ทันที
เพราะว่าเป็นเทรนเนอร์ด้วยแล้วก็เป็นอดีตนักแข่งด้วยใช่ไหมครับก็เรียกได้ว่าคร่ำหวอดกับวงการนี้มายาวนานเลยทีเดียวนะครับอยากสอบถามครับเอ๊ะมอเตอร์ครอสกับไซเคิลครอสนี่เป็นยังไงเห็นตามชื่อการแข่งขันนี่ฮะช่วยอธิบายให้คุณผู้ชมได้เข้าใจนะครับ
ครับ มอเตอร์ครอสมันก็ขี่กระโดดนะครับ
อ่า
จะมีระนาดมี ลูกอะไรให้ขี่สูงๆอย่างนี้นะครับแล้วกระโดดแล้วก็
ครับ
ไซเคิลจะขี่เป็นพื้น
อืม เป็นพื้น
เลี้ยวไปเลี้ยวมานะครับตามเขาจะทำลาย
ครับ อ๋อ cycle คือวงกลม
ครับผม
นะครับ
ครับจะมี
ส่วนมอเตอร์ครอสก็จะมีลักษณะอุปสรรคต่างๆนะครับแต่ละสนาม
ครับผม ครับ ครับ
นะครับแล้วก็การแข่งขันต่างๆแบบนี้นะครับของกติกาการแข่งขันเป็นยังไงบ้างครับเราเคยเห็นดูในทีวีไม่ว่าจะเป็นเอ๊ะจับเวลาหรือเปล่าหรือว่า วิ่งเป็นนับรอบหรือเปล่ายังไงครับแบบนี้
เป็นรอบครับเป็นรอบครับเป็นบางรุ่นก็จะเป็นนาทีนะครับ
เป็นรอบใช่ไหมฮะ อืม
บางรุ่นแข่ง10 นาทีอย่างนี้นะครับ
ก็จะมีเป็นแต่ละรุ่น
ครับแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันครับ
กติกาก็ไม่เหมือนกัน
ครับกติกาไม่เหมือนกันครับอย่างเด็กอย่างนี้ก็จะเป็นรุ่นอายุไม่เกิน10 ขวบ11 ขวบอย่างนี้นะครับ
อืม ครับแล้วการปล่อยตัวสนามนี้เขาปล่อยตัวคราวละกี่คันยังไงฮะ
ก็ถ้ารถ ตามเกรดมาตรฐานก็ประมาณ16คันครับ
โอ้แสดงว่าสนามตรงเขาเรียกอะไรฮะ gate หรือว่าอะไร
เกรดจะเป็นเกรดสตาร์ทครับ
gate start ต้องมีหลายหลายหลายลู่ใช่ไหมฮะเขาเรียกเป็นหลายช่องเนาะผมก็เรียกไม่ถูกครับผม
ครับ ครับ ครับผม ครับหลายช่องครับ ครับเป็นช่องที่เป็น เหล็กกั้นนะครับ
อืม ครับจากเรื่องของกติกาแล้วก็เรื่องของว่าเรารู้แล้วว่ามอเตอร์ครอสเป็นยังไงไซเคิลครอสเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของความพร้อมเรื่องของสนามดีกว่านะครับสนามเราอยู่ที่ไหนครับท่านนายกครับ
ครับผมก็ สำหรับสนามนะครับก็ เบื้องต้นก็คืออยู่ในพื้นที่ของอำเภอเขมราชนะครับ
ครับ
ก็อยู่ในเขตพื้นที่ของเทศบาลตำบลเทพวงศานะครับก็เส้นทางที่จะไปจังหวัดมุกดาหารนะครับห่างจากตัวอำเภอประมาณสัก5
อืม
กิโลเมตรนะครับก็อยู่ติดถนน
ครับ
สายห้วยไผ่มุกดาหารนะครับก็สังเกตง่ายๆนะครับ ก็ในระหว่างที่จะดำเนินการแข่งขันเราก็จะมีสัญลักษณ์อะไรต่างๆบอกเส้นทาง
อ๋อมีป้ายบอกชัดเจน
นะครับมีป้ายบอกชัดเจนนะครับ
ครับ
ก็สำหรับพูดถึงสนามนะครับสนามแห่งนี้นะครับจริงๆแล้วเราก็ ผู้ที่ก่อสร้างแล้วก็มาดำเนินการสร้างสนามนี้ก็คืออาจารย์สยามเทียมเจริญผล
อ่า ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นมืออันดับหนึ่งอันดับต้นๆของประเทศไทยเลย
อ่า
นะครับที่ทางสมาพันธ์ แข่งรถมอเตอร์ไซค์แห่งประเทศไทยนะให้การยอมรับนะครับ
อืมฮะ
ซึ่งเป็นผู้ที่มาดำเนินการสร้างสนามแห่งนี้นะครับเรา
นี่เหมือนในภาพเนี่ยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็ถือว่าเป็นสนามที่ค่อนข้างจะท้าทายแล้วก็เป็นที่ดึงดูดนักแข่งมืออาชีพได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าชื่อของอาจารย์สยามนั้นก็ถือว่า
ครับ
เป็นระดับประเทศนะครับในระดับเอเชียด้วยนะครับก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับในส่วนของ
ครับ
สถานที่นะครับก็ใช้เป็นที่รกร้างว่างเปล่าในเขตพื้นที่ของเทศบาลตำบลเทพวงศาเองนะครับ
ครับ
ก็ บริเวณประมาณสัก 20 ไร่นะครับใช้เป็นสนามอย่างเดียวเลยนะครับในส่วนของมาตรฐานนั้นก็ได้รับการทดสอบของผู้ทำสนามด้วย
20 ไร่ ครับ
แล้วก็ในส่วนของนักแข่งด้วยนะครับได้มาสัมผัส
อืม
ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ต้องมาให้ได้
ครับ
นะครับต้องมาให้ได้ แล้วเราก็คาดหวังสนามแห่งนี้ก็คงจะต้อง เก็บไว้ใช้นะครับในอนาคตด้วยนะครับเผื่อมีโอกาสได้
อืม ครับ
จัดการแข่งขัน ในระดับประเทศด้วยนะครับในปีต่อๆไป
ครับ
ครับ
ครับถ้าสมมุติว่าแข่งเสร็จปุ๊บก็เก็บไว้อยู่
เก็บไว้ครับเก็บไว้เหมือนเดิม
ถ้าเผื่อพี่น้องประชาชนอยากเป็นทดสอบทำไงฮะ
ก็จริงๆแล้วสนามจริงๆตรงนี้เนี่ยก็เป็นสนาม
ได้ไหมฮะต้องขออนุญาตยังไง
สาธารณะนะฮะ
ครับ
ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ถือว่าทุกคนเป็นเจ้าของ
อืม
นะครับเป็นเจ้าของแต่ว่าการใช้สนามก็ต้องมีกำหนดข้อจำกัดสักเล็กน้อยเพราะว่าในเรื่องของความปลอดภัยนะครับก็ไม่ใช่ว่ารถทุกคันจะสามารถวิ่งได้
ครับ อืม ครับ
จะสามารถขับได้นะครับเราต้องมีกฎกติกาซึ่งจะต้องเกิดตามมาหลังจากที่เราแข่งขัน
ครับ
ในรายการนี้เสร็จ
ครับเมื่อพูดถึงกฎกติกาเนี่ยเราก็อยากทราบเรื่องของมาตรฐานการรับรองการแข่งขันนะครับว่ามีการรับรองจากสมาคมยังไงหรือว่ามีคณะกรรมการมาจากไหนคนในชุมชนมีส่วนร่วมเป็นกรรมการไหมหรือว่ามาจากสมาคมโดยตรงหรือเปล่าครับ
ครับ ครับ ครับผมก็การจัดการแข่งขันนะครับในภาพรวมๆก็ในส่วนของทีมงานนะครับชมรมมอเตอร์คอร์สอิสระด้วยชมรมมอเตอร์คอร์สเขมราฐด้วยทั้งเทศบาลด้วยก็ร่วมกัน
อืม ครับ
คราวนี้ในการจัดการแข่งขันนี้เราก็ได้รับการรับรอง อย่างเป็นทางการนะฮะจาก
ฮะ
สมาพันธ์การแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์แห่งประเทศไทยด้วยนะครับซึ่งก็จะมีคณะกรรมการนะครับจากสมาพันธ์นี้
ครับ
ลงมา จัดการแข่งขันด้วย
อ่า
ในวันนั้นนะครับก็ถือว่าเป็น
ครับ
ระดับสากลแล้วก็เป็นระดับมืออาชีพนะครับ ทางเราก็ให้ความมั่นใจในประเด็นนี้ด้วยนะครับเพราะว่า คำว่ามืออาชีพที่เกิดขึ้นในครั้งแรกในของอำเภอเขมราฐเราก็ค่อนข้างอยากจะ
อ่า
คาดหวังแล้วก็อยากจะให้สิ่งนี้เป็นตัวตอบโจทย์ในอนาคตด้วย
ครับ
นะครับ
ครับเมื่อพูดถึงการแข่งขันแล้วก็อยากทราบนะครับว่าการแข่งขันสนามนี้เนี่ยจะมี นักแข่งดีกรียังไงบ้างที่มาแข่งกันต้องถามผู้คร่ำหวอดในวงการไปหลายสนามก็คงจะได้พบกับนักแข่งหลายคนนะครับครั้งนี้มีใครมาบ้างฮะ
ครับ ครับ ครั้งนี้นะครับนักแข่งก็มาเยอะอยู่นะครับทั้งระดับแชมป์ประเทศไทยนะครับ
ครับ ฮะ อืม
และก็ มือใหม่
ครับ
ระดับภูธรอย่างนี้นะครับเยอะเยอะอยู่ครับ
เรียกได้ว่าถ้าเอ่ยชื่อไปนี่รู้จักแน่สำหรับคนที่คร่ำหวอดในวงการ
ครับผม
ครับก็รับรองว่าคุณผู้ชมไปชมเนี่ยก็สามารถไปดูดีกรีของเขาได้
ครับ
นะครับว่านักแข่งระดับนี้ขึ้นลูกระนาดยังไงหรือว่าขึ้นเนินอุปสรรคยังไงเขากระโดดขึ้นไปสูงแค่ไหนข้ามอุปสรรคยังไงบ้าง
ท่านผู้ชมไม่น่าจะผิดหวังครับสนามนี้เพราะว่านักแข่งเราก็ดีกรีระดับ
อ่า
แชมป์ประเทศไทยนะครับ
ครับ
ครับแชมป์เอเชียก็อาจจะมาครับสนามนี้
ครับ แล้วคนข้างๆนี้ดีกรีอะไรบ้างฮะ
คนนี้นะครับ
เอาแม่น้องรัชนนท์เดี๋ยวมาคุยกับน้องรัชนนท์บ้างตอนนี้อายุเท่าไหร่เลยครับ
อายุ 10 ปีแล้วครับ
อ๋อ
10 ขวบครับ
10 ขวบเรียนที่ไหนลูก
โรงเรียนเมืองอำนาจเจริญครับ
อ๋ออยู่ที่อำนาจเจริญเหรอครับแล้วเราทำไปมายังไงทำไมถึงได้มาเป็นนักแข่งอะครับ
ครับ ตอนเกิดมาก็เห็นพ่อขี่รถ แล้วก็ พ่อพาซ่อมรถก็เลยอยากลองดูครับ
อยากลองดู
ดีกว่าจะไปเล่นเกมครับ
โอ้นี่ดีกว่าจะไปเล่นเกมด้วยแล้วเป็นยังไงไปแข่งมากี่สนามกี่ปียังไงบ้างแล้วก็ได้รางวัลอะไรมาบ้างครับ
ก็ตอนขี่รถ 50 ซีซี ได้รองแชมป์ประเทศไทย 2014 ครับ
โอ้
แล้วก็รุ่น 65 ซีซี อายุไม่เกิน 11 ปีครับ แล้วก็รุ่น 85 อายุไม่เกิน 12 ปีครับ
ครับแล้วครั้งนี้ก็แข่งด้วย
ครับ
ครั้งนี้หวังแชมป์ไหมลูก
ไม่ครับ
โอ้เราไม่หวังสูงไม่กดดันเนาะ
ครับ
อ๋อเอาที่สองเหมือนเดิมเหรอลูกหรือยังไง
ครับ
นี่เราหวังตามเป้าปีที่แล้วเราเอาสองปีนี้ก็วางเป้าไม่สูงแต่อาจจะได้แชมป์นะใครจะไปรู้เนาะใช่ไหมครับนี่ก็เป็นเยาวชนนะครับที่เป็น แหมน้องเขาพูดดีดีกว่าไปเล่นเกม
ครับ
เห็นนามสกุลเหมือนกันนี้เป็นพ่อลูกกันหรือเปล่าครับ
ครับผม
แล้วคุณพ่อมีแนวทางยังไงที่จะต่อยอดในการสนับสนุนน้องเขาครับ
ก็เป็นไปได้ก็อาจจะผลักดันนะครับ
ฮะ
ให้ต่อยอดถึงระดับแชมป์ประเทศไทยให้ได้นะครับ
ครับ
ครับ
โอ้เรารอดูอาจจะมีเด็กชายน้องรัชนนท์คุณรัชนนท์ตัวนี้แหละชาวอำนาจเจริญนี่แหละนะครับเป็นแชมป์ประเทศไทยแน่นอน
ครับ ครับผม ครับ
นะครับนี่เป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็ทางท่านนายกเองครับการจัดการแข่งขันครั้งนี้
ครับ ครับ
ชุมชนประชาชนในพื้นที่จะได้ประโยชน์ยังไงบ้าง
ครับ ครับ
ครับตอนนี้
ก็จริงๆแล้วตอนนี้ชุมชนก็ตื่นตัวกันมาก ก็จริงๆแล้วอำเภอเขมราฐเราก็ค่อนข้างจะอยู่ห่างไกลสักนิดนึงนะครับก็ถือว่าเคยเห็นแต่เฉพาะในทีวีนะครับในสื่อต่างๆแต่ว่าในส่วนของ
ครับ
การแข่งจริงๆยังไม่เคยนะครับก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี
อ่า ครับ
นะครับชุมชนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ถือว่าภาพรวมของอำเภอเขมราฐเราจะ ได้ส่งเสริมการท่องเที่ยว ทุกภาคส่วนนะครับซึ่งจริงๆแล้วอำเภอเขมราฐเราก็มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับจริงๆแล้วอยากส่งเสริมในส่วนของ
ครับ ครับ
แหล่งท่องเที่ยวตามริมน้ำโขงนะครับซึ่งขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับก็เชื่อมโยงนะครับจากอำเภอเขมราฐเราคือในส่วนของแก่งช้างหมอบในเขตพื้นที่ของเทศบาลตำบลเทพวงศาเอง
ครับ อืม อ่า
นะครับแล้วก็เชิญชวนมาไหว้พระองค์หมื่นด้วยนะครับที่วัดอุบมุงในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลเทพวงศา
ครับ ครับ
เชิญชวนเที่ยวถนนคนเดินนะครับซึ่งกำลังเป็นที่นิยมอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็
อืม ครับ
เที่ยวไปถึงหาดทรายสูง
อืม
ซึ่งอยู่ในเขตอบต.นาแวงก็อยู่ในพื้นที่อำเภอเขมราฐเราด้วย
ครับ
นี่ก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในภาพรวมๆนะครับซึ่งคิดว่า
อืม
เป็นมิติใหม่ๆนะครับซึ่งใช้กีฬาอาชีพเป็นการส่งเสริม การท่องเที่ยวในระดับอำเภอนะครับคิดว่าจะเป็นการเพิ่มมูลค่าและก็เพิ่ม ผลักดันด้านเศรษฐกิจนะครับให้
ครับ
กระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
ในช่วงนี้ด้วยนะครับก็หวังเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราคาดหวังถึงในปี 2559 ในอนาคตนะครับเราคาดหวังว่าจะ
อ่า
จัดการแข่งขันในชิงแชมป์ระดับประเทศไทย
โอ้ครับ
นะครับซึ่งเราคาดหวังว่าสนามที่เราทำไว้ตอนนี้ซึ่งเราใช้แข่งในวันที่ 5 นี้นะครับในอนาคตเราคิดว่าสนามแห่งนี้น่าจะเป็นสนาม1
ครับ
ใน 10 แห่งของการชิงแชมป์แห่งประเทศไทยในปี 2559 นะครับเราคาดว่าได้โชคดีอย่างนั้นนะครับ
ครับ ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าพลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับคอในส่วนของรถจักรยานยนต์วิบากหรือว่ามอเตอร์ครอสนะครับในรายการเทพวงศามอเตอร์ครอสที่จะจัดขึ้นในวันที่ 5 เมษายน 2518 นี้วันหยุดด้วยนะครับไปดูลีลาการแข่งขันรวมไปถึงสนามระดับมาตรฐานระดับประเทศนะครับซึ่งต่อไปอนาคตภายในภาคหน้านะครับก็จะสามารถต่อยอดให้พี่น้องชาวเขมราฐพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีมีรายได้ด้วยส่งเสริมการแข่งขันกีฬาด้วยนี่น้องเยาวชนที่มาเป็นตัวอย่างก็มาแล้วนะครับรวมไปถึงว่าในอนาคตจะเป็นสนามอีกสนามหนึ่งที่อาจจะเป็นสนามในแมตช์การแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยด้วยวันนี้นะครับต้องขอบคุณผู้ร่วมรายการทุกท่านเลยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับครับและวันนี้รายการ 8 โมงเช้าข่าว NBT นะครับผมผู้ร่วมรายการพร้อมทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ